สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับนี่เป็นวันศุกร์ครับผมวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ครับวันนี้บ่าวเข้มยินดีตลาดนัดโคกระบือ บ้านส้มป่อยหรือว่าแยกส้มป่อยนี่แหละครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับตลาดนัดที่นี่คือเปิดนัดกัน2มื้อก็คือเปิดนัดกันวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ของสัปดาห์ครับมาเมืองนะครับน้องมื้อนี้บ่าวเข้มสิพาพี่พาน้องมาเมืองมาชมมาสำรวจราคางัวครับ โอ้นี่บางหันนี่ถ่ายไปแล้วคลิปนึงที่ว่าคลิปนี้มันค่อนข้างจะคึกคักหนาแน่นอยู่จักหน่อยก็เลยมาเปิดตัวอยู่นี่ละนี่ครับโอ้ ราคาจักบาทเนาะครับตาเนี่ย
ตัวนี้อยาก50
อยาก50มาได้ลูกจักตัวแล้วเนี่ยแม่เนี่ย
ลูกตัวสองครับ
ลูกตัวสองเนาะ
ม่านในท้อง
อ๋อมันอยู่ในท้องมาได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย มาได้จักเดือนแล้ว
แม่ว่าเพิ่นสมโตเนาะผมจะไปซื้อมา
อ๋อเพิ่นไปสมตัวไว้ กะพ่อกะได้บ่ประมาณจักเดือนแล้วเนาะเนี่ย
เพิ่นว่าสิเข้า5 เดือน
เพิ่นว่าสิเข้า5 เดือนนี่ครับเพิ่นว่าสิเข้า5 เดือนแล้วนะนี่ครับโอ้ถือว่าเป็นงัวสีดำเนาะ นี่ครับสีดำแดงสีดำแดงถือว่าใส่กับกำลังงามอยู่ ใส่กับกำลังงามนะครับเนาะมึงสีสัน สีสันดี
จงมามึงเอา
อ๋อแม่นบ่ครับอันนี้รับประกันให้พร้อมเด้ มีรับประกันให้พร้อม52,000เด้52,000 บาทไปนะครับมาเพิ่นรับประกันให้พร้อมรับประกันทกถอนเนาะ รับประกันทกถอนพร้อม เอามามึงฟังทางนี้เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยเด้อ นี่ครับเอามามึงเนาะก็ถือว่าเป็นงัวที่ตัวใหญ่ครับตัวสูงใหญ่ดีอยู่ สูงใหญ่แข้งขาก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะตัวนี้ประมาณลูกประมาณตัวที่สองนี่บ่ครับเป็นบ่ วันที่สองที่สามนี่เนาะ
สามในท้อง
สามอยู่ในท้องได้ลูกแล้วสองตัวพ่อนี่เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนี่ย
โอ้ยเบอร์โทรก็จำบ่ได้
จำบ่ได้เนาะพ่อเนาะครับผมว่าเป็นหยังพ่อพ่อขอบคุณครับผม มามึงกันเนี่ย มามึงตัว โอ้ตลาดคึกคักอยู่พ่อเนี่ย อันนี้ก็เป็นแม่สาวตัวเนี่ย พ่ออันแม่สาวนี่ราคาหลายปานใดเนาะเนี่ย
อยาก ห้อง29,000ครับ
อ๋ออยาก29,000เนาะนี่ครับ29,000อันนี้ก็ประมาณปีกว่าๆแน่นี่แหละเนาะ นี่ครับราคา29,000 29,000 บาทนะครับเอามาหน่อยดิ ถ่ายอาจจะบ่เห็นครบ โตปานใดเนาะเพราะว่ามันเบียดกันอยู่นะครับนี่ครับเพิ่นฮ้องไว้ราคาที่29,000 บาทนะครับคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นฮ้องไว้เนาะมาเบิ่งกัน
แม่นครับ
29,000ที่ตัวนี้เอามาจากตัวครับพ่อเนี่ยเอามาจากตัว
ของไอ้ของ
อ๋อเตี้ยมาถามมึงเนี่ยล่ะพ่อว่าเอามาจากตัวดอกว่า
มาตัวหนึ่งเหมือนแหละครับ
เอามาตัวหนึ่งหมดแล้วเนาะครับผมโอเคครับตัวนี้29,000เนาะ พ่อนี่เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะเนี่ย มีอยู่เนาะเบอร์ไว้จังไหนเนี่ยนะครับพ่อ
080
080
474
474
0667
0667ราคาห้องไว้คือ29,000เนาะยังเป็นงัวสาวอยู่นะครับห้องไว้29,000 บาทเนาะมันคือหยังมานำเนาะบัดนี้ นี่ครับ29,000มันมึงอยู่ห่างๆเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นเป็นโตนะครับเนาะพอสถานที่บางที่มันอาจจะมึงบ่ได้ละเอียดปานใด แต่ว่าก็พยายามถ่ายให้พี่น้องเขาได้มึงหลายๆมุมนะครับเนาะ โอ้นะครับตัวนี้ครับโตสูงๆใหญ่ๆกันบ่เนี่ย โอ้ เดี๋ยวว่าสอบถามเหมือนกัน
ส่งสิได้เงินอยู่เลย ว่างเลย40,000เด้อเดือนบัดเดือนงวบเปียก
นี่ครับโอ้ตัวงัวตัวสูงตัวใหญ่อยู่เดี๋ยวถามพ่อเหมือนกัน
งัวน้อย
ตัวละเจ๊
เมียเรามาเบิ่งน้ำพร้อม สองโต
ตัวละเจ๊ได้แน่เนาะครับพ่อเนี่ย
เนี่ยเพิ่นทายไปแล้วตัวหำ
ฮะ
เพิ่นว่าไปแล้วตัวละเที่ยนึง
เอาไหมกันนะจะรอบนี้
ตัวนี้45,000
ตัวนี้45,000ตัวฝั่งนี้เด้บ่เนี่ย
ตัวนั้นว่า60,000
อ๋อตัวนี้ว่า60,000เอาเมืองได้ป่ะเนี่ยอ๋อนี่ครับตัวฝั่งนี้ว่า45,000เนาะนี่ครับเพิ่นว่า45,000 บาทนะแต่ว่าจิ้มเพิ่นนี่เป็นมีสีขาวแน่เนาะ45,000 บาทก็คือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้ครับก็ถือว่าเป็นงัวสาวเนาะแต่ว่ามันแบบเป็นแม่กับลูกกันนั่นล่ะเพิ่นเอามานำกันแล้วก็ตัวฝั่งนั้นเพิ่นห้องไว้ในราคาอยู่ที่60,000เพิ่นน่ะว่า60,000ก็ถือว่าเป็นงัวที่แข้งขาใหญ่โตสูงใหญ่ครับตัวนี้ก็สิเป็นงัวหูกระทบเนาะมันก็เลยเป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่โครงสร้างใหญ่แล้วก็ลำตัวก็ค่อนข้างจะยาวครับเอามันขานำ มึงขามึงสะดือนะมันจะค่อยสิได้เห็นเนาะตัวนี้45,000ตัวนี้ราคาที่60,000 บาทคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้เนาะ อันนี้
บ่เคยว่ากันเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวเพิ่นก็กำลังถามอยู่อันนี้แม่เพิ่นท้องว่างอยู่บ่นี่พ่อ
ฮะ
แม่ท้องว่างอยู่บ่เนี่ย
เจ้าของเขาว่าเขาสมแล้วเหรอ2 เดือนกว่าแล้ววะ
อ๋อจาก
เจ้าของเขาว่า
เจ้าของผู้เก่าเนาะ
เจ้าของผู้เก่านี่ซื้อมา
เพิ่นว่าผสมแล้วผสมแล้วได้2 เดือนกว่า ทับอันไหนไว้รอบ่เนี่ย
ทับปีศาจแดงครับมันว่า
ทับปีศาจแดงไว้อันนี้เพิ่นมีใบมีหลอดให้นำบ่บ่เนี่ย
มีอยู่แล้วหาบ่เห็นว่ะ
เพิ่นว่ามีอยู่แต่หาบ่เห็น
มันก็ซ้ำบ่มีคือเก่าแล้วเนาะ
มีอยู่หาบ่เห็นก็คือยังมันบ่ได้มีเนาะ
คือจังบ่มีล่ะไป
ครับผมว่าไปยังตัวนี้60,000เนาะคันเอาแต่แม่มันราคา60,000เตี้ย
แม่น
ราคา60,000คันเอาลูกมันนี่45,000เห็นบ่ครับ
45,000คุยกันได้อยู่ดอก
45,000คุยกันได้ต่อรองกันได้เนาะอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ที่เนี่ย
นี่อยู่ดอก
เบอร์ว่าจังได๋เนี่ยครับคุณพ่อบ่เนาะ
090
090
035
035
2204
2204นี่ครับเอ้าพี่น้องที่สนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้ก็ว่ากันซื้อเป็นยกคู่ก็สิได้อีกราคาหนึ่งเนาะอาจจะมีส่วนลดที่หลาย
แม่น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 
นี่นะครับ
รถกันได้ละ
ลดกันได้ต่อรองกันได้เพิ่นว่าเอ้าพี่น้อง
ว่าไว้ประเมินไว้ซื้อละ
นะ <laughs> เว้าไว้ประมาณกันไว้เนาะเอามาต่อรองกันได้อยู่เพิ่นว่าเอ้า ว้าย มันคือสิมาเป็นโคมมานั่นกันหลายเถอะ เอาเดี๋ยวไปมึงฟังทางนี้แล้วกันครับ เพราะว่ามันฟังทางนั้นมันก็ค่อนข้างจะหนาแน่นอยู่มัน งัวมันห้นๆในจักหน่อยเนาะฟังเมื่อกี้นี่ มัน โอ้
ผมบ่บอกเรางัวข่อยก็ขายเนื้อ
แม่นบ่ครับอ๋ออันนี้ขายเป็นเนื้อเนาะพ่อ นี่ครับตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นขายเนื้อเพิ่นนะเอาเพิ่นขายไปแล้วเนาะเพิ่นว่า งัวเพิ่นตัวใหญ่ๆเพิ่นมีเอาไปขายเนื้อก็มีเนาะงัวเนื้องัวงาม เอามือ ตัวจังซี่หลายปานใดเนาะครับคุณแม่นี่ตัวจังซี่
47จ้ะ
41 41เนาะโอ้ได้ลูกจักตัวแล้วแม่นี่
ลูกตัวหนึ่งค่ะ
47 47ได้ลูกแล้วตัวนึงตอนนี้ยังท้องว่างอยู่บ่แม่
ท้องว่างอยู่
ตอนนี้ยังท้องว่างอยู่เนาะ นี่ครับเพราะว่ายังท้องว่างอยู่นะครับ47,000เนาะตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาฟังนี่นะเด้อ นี่ครับเนาะ47,000เด้ ลูกจักตัวก่อนครับแม่
ลูกตัวเดียวจ้ะ
ลูกตัวเดียวเนาะ แยกลูกไปโดนไปเนี่ย
โดนแล้วจ้ะ
แยกลูกไปโดนแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ยังท้องว่างอยู่ อ๋อเพิ่นบ่ได้ขึ้นบ่ได้ผสมอีกเนาะ
เออหนูความโตกำลังเดี๋ยวว่าท่านได้ผ่านรอบนะ
อ๋อเอาไปโค้มตัวไว้ยังบ่ได้ผ่านรอบเนาะ นี่ครับโค้มตัวไว้ยังบ่ได้ผ่านรอบก็เลยยังบ่ได้ฮู้จักเนาะครับเนาะตัวนี้ มาเบิ่ง ก็เพิ่นว่ายังบ่ทันได้ฮู้เนาะว่าติดบ่ติดเนาะก็เลยยังว่าเป็นท้องว่างอยู่47,000 บาทเนาะคือราคาห้องไว้ นี่ครับเอาคุณแม่นี่เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะ
มีอยู่
มีอยู่เนาะเบอร์ไว้จังไหนเนี่ยนะครับคุณแม่
083
083
368
368
0342
0342นี่ครับผมห้องไว้คือ47,000 บาทคือราคาที่ห้องไว้เนาะอันนี้เขาทับตัวไว้เขาก็เลยบ่ทันได้แน่ใจเนาะว่าติดบ่ติด นี่ครับเอาเพิ่นเอาโคมตัวไว้เพิ่นยังบ่แน่ใจว่าติดบ่ติดเนาะนี่ครับเอาคุณแม่ขอบคุณครับผมมันหมานนะแม่เนาะ นี่ครับเอามามึง ฟังทางพี่บัดนี้
ลูกเอเค
ลูกเอเคบ่ครับตา
ครับ 520
ราคาหลายปานใดเนาะเนี่ย
47,000ครับ
47,000ได้จักเดือนแล้วแม่เนี่ย
ได้6 เดือนครับ
ได้6 เดือน
แม่ไปน้ำบูบาแล้ว
ได้ แม่ไปนำผู้บ่าวแล้ว
ไปโคราช
แม่นี่ไปเที่ยววันนี้กลับมาเนาะ
ครับท่านกลับมา
ตัวนี้ห้องไว้คือ47,000เด้
ครับผม
47,000 บาทลูกของหยังก่อ
เอเค 520
ลูกของ SK520 อันนี้เขามีใบมีหลอดมานำบ่
มีครับ
มีใบมีหลอดให้นำเนาะ
ใบเกิดมี
นี่ครับเพิ่นว่ามีใบให้นำบ่นะ
ครับใบเกิดมี
มี ใบที่เพิ่นผสมมาเนาะ
ครับครับครับใบเกิดใบมี
ใบที่เพิ่นผสมมาไว้นะครับเนาะตัวนี้เป็นลูกของ SK520 นี่ครับเนื้อหนังก็ถือว่าดีนะครับเนาะเนื้อหนังก็ถือว่าใส่ได้อยู่หนังหนาๆย่นๆเนาะ
ขายสอดสูงอยู่ครับ
เอามาเบิ่งนะเอามาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเนาะโอ้ย
พี่น้อง ครับหนังดี ครับ
หนังก็ถือว่าหนังหนาดีนะครับเนาะเอาไปตามีเบอร์โทรติดต่อบ่ที่เนี่ย
เจ้าเนี่ยเจ้าหนัง ครับ นี่ครับ
เบอร์ว่าจังไหนเนี่ยครับผม
093
093
484
484
7697
7697ราคาห้องไว้คือ40,000เท่าไหร่ก่อน
47,000ครับ
47,000 บาทเนาะ
พอแขกเมืองมหา
นี่ครับว่าแต่เก่าเฉียวแต่ง่วงงามมากว่าแม่นแต่ตัวใหญ่ๆมี
ครับง่วงงาม มันก็ขายหมดแล้ว
อ๋อแสดงว่าตัวใหญ่ขายแล้ว
ขายหมดแล้ว
เหลือแต่ชุดน้อยเนาะ
ครับชุดหน่อยชุดเล็ก
ชุดน้อยงัวสาวเพราะว่าปกติพ่อเพิ่นเฉียวแต่งัวมีแต่งัวโครงสร้างใหญ่ๆมาเลยครับครับเป็นงัวหูเนาะพ่อเนาะแต่เก่า
ครับผม
นี่ครับพ่อเพิ่นเอามามีหลากหลายรูปแบบให้พี่น้องได้เมืองเนาะ
อย่างเดียวอย่างเดียวในเรื่องมหาอย่างเดียวเลย
แม่นบ่พ่อนี่ครับคุณพ่อขอบคุณครับมันหมานเนาะพ่อเนาะ นี่ครับ ไปแล้วว่าก็ว่าเด้ ราคาหลายปานใดเนี่ยจูงไว้อยู่น่ะ อยาก 30,000 30,000 อ่อนๆเนาะก็สิ 30,000 นี่ล่ะคันไหนอ่อนๆนี่ <laughs> นี่ครับเพิ่นว่าอยากราคาอยู่ 30,000 ว่านะว่าเอาครับมึง เนี่ยมึงเกิงงัวสาวนำเพื่อพี่น้องเขาอยากจะได้งัวสาวไปเลี้ยงเนาะ พ่อครับตัวนี้ราคาหลายปานใดเนาะตัวนี้
39,000
39,000ได้ประมาณจักเดือนแล้วเนี่ยแม่เนี่ย
ปีนึงแล้วปีนึง
ประมาณปีหนึ่ง
ว่าชนปีพอดีเนี่ย
งัวชนขวบชนปีเนาะนี่ครับ 39,000 เด้ 39,000 บาทคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นฮ้องไว้ครับก็ถือว่าเป็นงัวสาวสีสันดีก็แข้งขาก็โอเคนะครับเนาะตัวนี้เอามามึง มึงสะดือเพิ่นนำแน่จังว่าจะได้เห็นนี่นมยังบ่ได้ออกก็ว่ายังเป็นงัวสาวอยู่นมยังบ่ได้ขึ้นเนาะ <laughs> อาจจะขึ้นอยู่แต่ว่ามันอาจสิน้อยๆแหน่จักหน่อย 39,000 บาทคือราคาที่ฮ้องไว้เนาะครับพ่อเนาะ
แม่น
ตอนนี้เฮามีเบอร์โทรติดต่อบ่พ่อตัวนี้บัดเนี่ย
มี
มีอยู่เนาะเบอร์วางไหนเนี่ยเนาะพ่อ
099
099
881
881
9619
9619ราคาของไว้คือ 39,000 บาทมีแต่เลขเก้าเลยบาทที่เนี่ยเอา 39,000 บาทก็เป็นงัวสาวอายุก็สิประมาณส้นขวบเนาะ
แม่น
ส้นขวบส้นปีนี่ครับเอาพี่น้องที่อยากจะได้งัวสาวใส่นี่ไปเลี้ยงก็ลองโทรมาสอบถามได้ราคานี่สามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
แม่นได้
สามารถต่อรองได้นะครับเอาลองมาสอบถามมึงนี่ใส่กับกำลังงามเนาะตัวคุณพ่อขอบคุณครับมันมาเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวมามึงของคุณตาน้ำแน่นี่อยู่ข้างๆกันเนี่ยราคาหลายไปไหนครับตาเนี่ย
นี่ว่า28
28,000เดี๋ยวผมมาฟังนี่ก็ได้ ราคาของไว้คือ 28,000 บาทนี่ก็ถือว่าเป็นงัวใส่น้อยใส่มีครับหาราคาเบาๆนี่แหละไปเลี้ยงเนาะเอาตัวใหญ่มันก็สิราคาแพงเนาะเอาหมูใส่นี่แหละไปเลี้ยงมันค่อยใหญ่ไว้ เอาไปเลี้ยงก็เขาไปคุ้นก็ได้ครับราคาอยู่ที่ 28,000 บาทคือราคาที่บอกที่ฮ้องไว้อันนี้ก็ยังเป็นงัวสาวสาวน้อยอยู่นะครับเนาะนี่สาวน้อยๆครับแม่นเด็กน้อยก็สิ14 15นี่ตัวเนี่ย
เท่านั้นละ <laughs>
แม่นบ่ <laughs> งัวนี่มันสิได้ประมาณจักเดือนนี่
ว่าสิ
ฮอดส้นขวบไปนี่
ยักยังให้สนเอา
ยังเนาะ
เดียนเดียน
ประมาณ7 เดือนนี่นะครับตามที่ตาเพิ่นได้บอกไว้เนาะก็แสดงว่าเพิ่งจะยานมตัวนี้7 เดือน
ยา
แม่นบ่ครับ 20,000 เท่าใดก็ 28,000 ติ
28,000
28,000 บาทเนาะคือราคาที่ฮ้องไว้อันนี้มีเบอร์โทรติดต่อว่าตาบ่เนี่ย
ก็
อ๋อเบอร์เดียวกันกับเบอร์เมื่อกี้เนาะ เบอร์เดียวกันกับเบอร์เมื่อกี้นะครับเพราะว่าเพิ่นมาทีมงานเดียวกันเนาะตาเนาะ ตาขอบคุณครับผมมันหมานครับตานี่ 28,000 บาทคือราคาที่ บอกที่ฮ้องไว้ครับว่ามาทีมงานเดียวกันเพิ่นว่าเอามามึงบ่นี่ฟังพี่ เอามาจักตัวครับเนี่ย
มาหลายแล้ว
เอามาหลายอยู่เนาะขายไปหลายไป ยังอยู่เนาะนี่ครับเอาน้องเพิ่นก็ถือว่าเป็นนายฮ้อยรุ่นใหม่เนี่ยมาขาย <laughs> เอามามึงฟังข้างนี้นะ อันนี้หลายปานไหนนะครับว่าเนี่ย ราคาหลายปานไหนเนาะแม่เนี่ย
ห้อง35
ราคาห้อง35เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วนี่แม่เนี่ย
ยังบ่ทันสมอยู่
อ๋อยังบ่ได้สมอยู่ ได้แขวคู่แล้วบ่ แขวคู่กันนะจะประมาณ2 ปีครึ่งถึง3 ปีเนาะ นี่ครับเพิ่นว่าแขวคู่นี่ครับ
จำแล้ว
โอ้มันสิซนเด้ <laughs> เดี๋ยวมันสิซนเอางัวตัวนั้นตัวนั้นมันโหนๆแหน่อยู่จักหน่อย ตัวนี้จักบาทก่อนคุณพ่อลืมไปแล้วว่าเนี่ย จักบาทก่อนว่าไว้ว่าคั่นเนี่ย 30,000 35,000นี่ก็ยังเป็นงัวสาวอยู่เนาะ เพิ่นว่ายังเป็นงัวสาวอยู่งัวสาวได้แขวแล้วคู่นึง อีกจักหน่อยก็สิได้ทับได้ผสมแล้วตัวนี้ พร้อมแล้วนะครับเนาะเลี้ยงอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่ามันก็สิขึ้นแล้วเนาะ
พร้อมจะขึ้นแล้ว
พร้อมสิขึ้นแล้วเนาะเลี้ยงไว้อีกสักหน่อย 35,000 บาทคือราคาฮ้องไว้เนาะพ่อ นี่ครับวันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะครับคุณพ่อนี่เบอร์เนี่ย
สิขายเพิ่นต่อ
สิขายต่ออยู่จักหน่อยเนาะครับผมคุณพ่อว่าเป็นหยังเนาะคุณพ่อขอบคุณครับผมมันหมานเนาะพ่อ ครับเอามาเมือง โอ้เพิ่นเอามา ขายงัวราคาบ่แพงเพิ่นสิขายค่อนข้างจะไวเนาะทางท่านเพิ่นก็
เจ้าของรถจอดอยู่ท่าร่องนะครับเด้อ
โอ้ เสียงมาเต็มที่เลยครับ
แล้วนะครับจอดรถแล้ว
ตัวละจังไดเนาะครับตาเนี่ย
อันนั้นนี่บอก
แม่นครับอันนี้เป็นแม่กับลูกกันบ่เนี่ย
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
แม่กับลูกกันนี่
เออ
ราคาหลายปานใดเนาะตาเนี่ย
ราคา53,000
53,000 53,000ได้ลูกตัวผู้นำตัวเนี่ย
เออ
เพิ่นว่า53,000ได้ลูกตัวผู้นำ53,000 บาทแล้วนะว่านี่คือว่าใส่ก็เป็นงัวไทยเฮาขนาดกลางๆเนาะลูกได้จักเดือนแล้วเนาะเนี่ย
ลูกเดือน6 เดือน
ลูกประมาณ6 เดือน แม่เพิ่นนี่ได้ลูกจักตัวแล้วเนี่ยตัวยืนอยู่นี่ตัวที่เท่าไหร่
ตัวเดียวตัวเรียก
ตัวนี้ตัวที่แรกบ่
เออตัวที่เรียก
ตัวนี้ตัวที่แรกประมาณ6 เดือนเพิ่นว่าเอาตามที่เพิ่นได้บอกได้แจ้งไว้เนาะครับเนาะ50,000เท่าไหร่ก็ตา
53,000
53,000 บาท53,000 บาทเนาะคือราคาฮ้องไว้
เออ
อันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ตาเนี่ย
มีอยู่
มีอยู่เนาะเบอร์ว่าจังไดแน่ครับผม
เบอร์โทร
แม่น
088
เอา088
970
970
1851
1851
เออ
53,000 บาทเนาะ
เออเออ
53,000 บาทคือราคาที่ตาเพิ่นฮ้องไว้ครับเพิ่นว่าได้เป็นงัวลูกแรกเนาะ
เออลูกเด็ก
ลูกแรกมัน ลูกมันอาจสิกินนมอยู่เนาะมันเลยจ่อยแหน่จักหน่อยแม่นบ่
เออเออง่วงอยู่ของมันหลายโจ้
อ๋องัวมันอยู่หลายตัวเนาะงัวมันหลายตัวไปนะครับเอาลองโทรมาสอบถามได้53,000 บาทคือราคาที่ฮ้องไว้ ตาขอบคุณครับ
แล้วเป็นมหาบ้านคุ้มนะครับ
หาปองไปกันหน่อยเนี่ย
รับงานเตรียมการเลยนะครับ
อ๋อนี่ครับตัวสีขาวโอ้ตาย อันนี้ของผู้ใดเนาะครับพ่อ
บ่ฮู้เด้อครับ
อันนี้ก็บ่ฮู้จักเนาะนี่ครับเพิ่นว่าบ่ฮู้จัก เจ้าของเพิ่นไปทางใดบ่เนาะ อันนี้ของพ่อบ่เนี่ย ราคาหลายปานใดครับพ่อเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นก็กำลังไป เข่งหลักมันอยู่ไปเข่งหลักเปลี่ยนหลักก่อนเพราะว่ามันตึงแล้ว <laughs> มันยาง งัวมันยางคนหลายโพดมันเลย กิ้วกิ้วกิ้วกันเข้าแล้วเนาะมันเลยกิ้วกันเข้าแล้วครับมึงเสือกมันเลยเข้าเนาะราคาหลัก50,000เท่าไหร่พุ่นนี่เดี๋ยวค่อยมาถามเพิ่นนี่ก็สิน่าสิเป็นลูกเพิ่นนำล่ะอยู่นำข้างๆกันเนาะตัวนั้น เดี๋ยวมันก็กำลังนั่นอยู่
นิสัยดีๆสัญญาขาย
<laughs> ว้าย โอ้ยงัวมันคือห่าวดีแท้มื้อนี้
ขายมือเว้ย
<laughs> นี่โตคือห่าวๆเนาะบัดนี้ย่างมาฟังทางนี่
เอาเจ้าของ
ครับเดี๋ยวหาปองยางไปก่อน
9676
เอาบัดนี้ว่าหันงัวมันห่าวมันสิชนกัน <laughs> ก็เลยย่างออกมาฟังทางนี้ อันตัวนี้ราคาหลายปานใดเนาะครับพี่
65ครับ
ราคา65
สมแล้วสมแล้ว
สมแล้วบ่ครับ
สมหุ่นตัน
สมฮุตตันไว้อันนี้เขามีใบมีหลอดผสมนำบ่
มีอยู่ดีครับ
มีใบมีหลอดผสมนำเนาะผสมไว้มื้อใดเนาะพี่
สมได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ
ผสมไว้ประมาณเดือนก็
ง่วงผมใหญ่บากกระตำครับ
อ๋อผสมเมื่อวันที่14เนาะครับเนาะผสมเมื่อวันที่14สิงหาคม มื้อนี้ก็วันที่28ตอนนี้ได้14มื้อเด้อได้14มื้อนะครับเนาะผสมฮุตตันไว้อันนี้ท้องที่เท่าไหร่ครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่2เนาะนี่ครับเพิ่นว่าท้องที่2ผสมฮุตตันไว้นะครับผสมได้14มื้อนะครับเพิ่นผสมเมื่อวันที่14สิงหาคมนะครับโอ้ก็ถือว่าเป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่ตัวใหญ่เนาะ อ๋อลูกตัวที่แรกมันขายไปแล้วเด้อ
ขายออกจากแม่เพิ่น
อ๋อขายออกจากแม่มันเนาะนี่ครับผสมฮุตตัน999เนาะ 99/1คือ99ก็ว่าหั่นเนี่ย
99/1
999/1นะครับฮุตตันนะครับเนาะผสมไว้ก็แล้วราคาอยู่ที่จักบาทครับตัวเนี้ย
65,000ครับ
65,000 บาทนี่ครับ65,000 บาทเนาะตัวสูงๆใหญ่ๆคือราคาที่เพิ่นฮ้องไว้นะครับถือว่ามาตัวใหญ่ดีอยู่นี่ครับตัวใหญ่ดี สีสันมาดีครับแล้วก็โดดเด่นเรื่องลำตัวเนาะลำตัวเพิ่นก็ยาวเนื้อหนังเพิ่นก็ค่อนข้างจะหนาดีอยู่ครับอันนี้เป็นท้องที่2ตามที่เพิ่นได้บอกได้แจ้งไว้ครับตัวนี้65,000 บาทเนาะพี่
ครับผมต่อได้อยู่
65,000 บาทสามารถต่อรองได้เนาะเอามาจากตัวครับพี่นั่นเนี่ย
มานั่นครับส่วนมัน
อ๋อ1 2นี่เนาะ
แม่นครับ
อ๋อครับเดี๋ยว วันนี้ตัวผู้นี่ราคาจักบาทเนาะเนี่ย
ตัวผู้นั่นอยาก40,000ครับ
ตัวผู้อยาก40,000แล้วตัวแม่สาวเด้บัดเนี่ย
อยาก38
แม่สาวอยาก38เนาะ นี่ครับเดี๋ยวจะหอยยางไปมึงเอาพี่อันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่
093
093
570
570
2192
2192นี่ครับราคาต่อรองได้เนาะ แม่นี่65,000 บาท ตัวผู้นั่น40,000เนาะแล้วก็ตัวนั้น38บาทตัวนั้น38เนาะเดี๋ยวค่อยย่างไปมึงต่อรองได้หมดคือโตครับผมมีพี่ขอบคุณครับผม
ต่อได้หมดครับ
เดี๋ยวย่างไปมึง อาจจะเต็มๆแน่จักหน่อยนี่ครับ65,000 บาทพุ่นนะโอ้ถือว่างามดีครับตัวนี้อาจจะเป็นงัวหูกระทบเนาะงัวหูกระทบมันสิเป็นหูเสมอปากครับผสมฮุตตัน999 999เนาะผสมเมื่อวันที่14 14สิงหาคมครับตัวนี้ นะเมืองบ้านนี้ ตามเพื่อนเอามา3ตัวเอามานำกัน3ตัวนี่แหละมาเมืองฟังเนื้อนี่จะค่อยสิได้เห็น นี่ครับตัวนี้ครับเป็นแม่สาว38 38มันนะคือราคาที่เพิ่นบอกคนห้องไว้ เป็นงัวสาวนี่ครับใส่กำลังงามใส่หน่อยๆเฮานี่ล่ะ38,000ตัวนี้40,000เดี๋ยวอีกตัวนึงจะเป็นตัวผู้ราคาอยู่ที่41,000 บาท โอ้มี หนุ่มพร้อมตัวนี้งัวหนุ่มงัวซาโลเล่ อันนี้ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย
ค่อยครับ
อ๋อ ราคาจังไดเนาะครับพ่อนี่งัวเล่ตัวสีเหลืองๆ
45,000
45,000อ๋อได้ประมาณจักปีครับเนี่ย
ตัวนี้2 ปีกว่า
2 ปีกว่าแล้วอ๋อมันทับมันผสมเป็นไปตัวเนี่ย
เป็นแล้ว
ครับแล้วผสมเป็นแล้วเนาะหรือว่าพี่น้องอยากจะเอาไปเลี้ยงไปคุ้นก็ได้เนาะตัวนี้นี่ครับพี่น้องเอาไปคุ้นก็เป็นงัวไซส์ขนาดใหญ่ห้องไว้คือ45,000 บาทเนาะตัวสีเหลืองๆเป็นงัวนุ่มงัวผูนะครับเอามาจากตัวครับพ่อเนี่ยนั่นเนี่ย
เอามาสามตัว
สามนี่บ่หนึ่งอ๋อกับเล่ตัวที่นั่นเนาะ อันนี้ตัวแม่สาวนี่เด้แม่นบ่แม่สาวบ่
แม่สาวครับ
แล้วราคาหลายปานไหนครับตัวนี้
ราคาอยู่32,000
ราคาอยู่ที่32,000เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยเด้อ นี่ครับราคาอยู่ที่32,000ตัวสีขาวเนาะครับเนาะสีขาวเป็นแม่สาวอยู่ราคาของไว้คือ32,000 บาทนะว่านี่ครับเป็นงัวสีขาวเป็นตัวแม่ วันนี้ตัวเล่ตัวนั่นนะครับตัวงามๆก็มู่เด้อบัดนี้
ตัวนั้น30 36
ตัวนั้น36เนี่ยนี่ครับตัวนั้น36เนาะ ไอ้งัวเล่งัวเล่งัวนุ่มงัวผู้ที่ว่าเอาไปเลี้ยงไปขุนก็ถือว่าได้เนาะตัวนี้เอาไปเลี้ยงขุนแบบว่าให้มันได้เนื้อหนังขึ้นมาอีกเนาะครับเนาะ36ถูกไหมครับตัวนั้น36ตัวนี้40ตัวใดก็
45
45นี่ครับเอาวันนี้พ่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับเนี่ย
มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะเอาเบอร์ว่าจังไดแน่เนาะครับพ่อ
เบอร์สิ่งใดเนาะลืมแล้ว
<laughs> ลืมแล้วเนาะ ครับบ่เป็นหยังครับพ่อเนาะพ่อขอบคุณครับผมมันหมานเนาะพ่อเนาะนี่ครับมามึงราคาโดยคร่าวๆไว้ก็ได้ครับตามที่เพิ่นได้บอกได้แจ้งไว้นะครับเนาะก็ถือว่าให้พี่ให้น้องเฮาได้มามึง หลายๆรูปแบบนะครับก็มีว่างัวนุ่มงัวผูเขาไปเลี้ยงเขาไปคุ้นก็ได้ครับมามึงราคาโดยคร่าวๆไว้เพื่อพี่น้องที่อยากจะเอาเขาไปเลี้ยงเขาไปคุ้น เดี๋ยวอย่างมา ฟังข้างนี้กันบ่เนี่ย โอ้ว่ามึงกับคุณตาเพิ่นกันราคาหลายปานไหนเนาะครับตาเนี่ย
ห้อง35,000ล่ะ
ห้อง 35,000แม่นี่ได้ลูกจักตัวแล้วแม่เนี่ย
แมน แม่สาวล่ะ
อันนี้เป็นแม่สาวอยู่
แมน
ขึ้นไปทับไปเนี่ย
ทับแล้วครับทับแล้ว
ทับแล้วบ่พ่อทับอันตัวใดไว้เนาะ
เออทับแล้ว 3 เดือน
ทับอันตัวจังไดไว้เนาะ3 เดือนเนี่ย
ทับโต้ครับทับโต้
อ๋อเอาไปทับตัวไว้
แมน
เอาไปทับตัวไว้เนาะตัวนี้เนาะตามที่เพิ่นได้แจ้งไว้ครับเพิ่นเอาไปทับตัวไว้เพิ่นนะมาเมืองก็ถือว่าเป็นงัวเฮานี่ละงัวไทยเฮาขนาดกลางๆเนาะใส่กำลังงามอยู่สีเป็นนั่งสีเหลืองๆนะครับเนาะสีเหลืองขาวตัวนี้ก็เลย ทับตัวโค้มตัวไว้ได้ประมาณ3 เดือนว่าครับ
แมนแมนครับ
ได้ประมาณ3 เดือนราคาอยู่ที่จักบาทก็พอ
ราคาอยู่35ครับ
35 35คือราคาห้องไว้เนาะ
แมน แมนครับ
สามารถต่อรองได้อีก
แมน
สามารถต่อรองได้อีกพอนะเอาอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่พอนี่ราคา35นี่
เออ บ่มีครับบ่มี
บ่ได้มีเบอร์โทรเนาะพ่อเนาะ
เออเออ
ครับผมบ่เป็นหยังครับพ่อขอบคุณครับพ่อ
ครับ
มันมาเนาะนี่ครับพี่น้องที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเอาเข้ามาได้อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ
ครับ
บ้านสมป้อยบ้านสมป้อยน้อยหรือว่าแยกสมป้อยอำเภออุทุมพรวิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดในการ2มื้อก็คือเปิดในการวันจันทร์และก็วันศุกร์ของสัปดาห์นะครับเนาะพี่น้องที่เข้ามาเมืองเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มด้วยกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ